คลังให้คำตอบหลังพ่อค้าแม่ค้าบ่นระนาว โดนภาษีเป็นหมื่นเป็นแสน จากโครงการคนละครึ่ง สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ช่อง PN Smile นะคะ อัปเดตข่าวคนละครึ่งจากทีนิว หลังจากที่พ่อค้าแม่ค้าบ่นระนาว โดนภาษีเป็นหมื่นหลายแสน ซึ่งคลังก็ได้ออกมาให้คำตอบแล้วนะคะว่าเกิดจากอะไร ก่อนเข้าสู่เนื้อหาฝากเพื่อนๆกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะคะ จากกรณีที่มีปัญหาร้านค้าหลายแห่ง ถูกกรมสรรพากรเรียกเก็บภาษีหลายหมื่นหรือหลายแสนบาท จนหลายร้านได้พากันหยุดรับเงินโครงการคนละครึ่ง เช่นร้านค้าในย่านตลาดบองมาเช่ หรือร้านอาหารชื่อดังอื่นๆนะคะ ซึ่งล่าสุดนายพรชัยธีระเวช ผู้อำนวยการสำนักงานเศรษฐกิจการคลัง และโฆษกกระทรวงการคลังได้กล่าวว่า โครงการคนละครึ่งและกรมสรรพากรไม่เกี่ยวข้องกันแต่อย่างใด ซึ่งการเข้าร่วมโครงการนี้ของร้านค้าไม่ได้ทำให้เสียภาษีเพิ่ม ส่วนขั้นตอนการเสียภาษีของร้านค้าและนิติบุคคล เป็นการดำเนินการตามขั้นตอนปกติ ใครมีรายได้ถึงเกณฑ์ก็มีหน้าที่ยื่นแบบภาษี หรือหากใครยื่นภาษีอยู่แล้ว ต่อมามีการขายดีขึ้น ก็ต้องจ่ายภาษีเพิ่ม และร้านค้าใดที่มีรายได้สูงปีหนึ่งเกิน หนึ่งจุดแปด ล้านบาท ก็ต้องมาจดภาษีมูลค่าเพิ่มตามหลักเกณฑ์ปกตินะคะ โดยขณะเดียวกันก็มีแม่ค้าขายอาหารทะเล และผักสดรายหนึ่งได้เปิดเผยว่า เมื่อปลายปี หกสี่ ทางร้านค้าได้ไปยกเลิกโครงการคนละครึ่ง และคนในตลาดก็ไปยกเลิกเช่นเดียวกัน ส่วนอดีตแม่ค้าขายของออนไลน์รายหนึ่งได้เปิดเผยว่า ผลจากโครงการคนละครึ่งทำให้ทางร้านต้องเสียภาษีถึง เจ็ดพัน บาท เพราะโครงการนี้ทำให้ฐานภาษีที่ร้านสูงมาก โดยทางร้านมีเงินหมุนเวียนแค่ไม่กี่บาท แต่มีการซื้อขายไปตลอดทั้งปี เลยทำให้ดูเยอะกว่า หนึ่งล้านบาท สรรพากรจึงเรียกเก็บภาษี ก็เป็นความคิดเห็นของพ่อค้าแม่ค้าที่เข้าร่วมโครงการคนละครึ่งนะคะ ซึ่งแต่ละคนก็มีความคิดเห็นแตกต่างกันไป ส่วนคลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้นะคะ สำหรับคลิปต่อไปจะเป็นเรื่องอะไร ฝากเพื่อนๆกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะคะ